สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็อยู่ในช่วง Lalin and Lalin นะคะหรือไม่ก็เป็นภาษาไทยตรงกลางก็คือ Lalin และ Lalin นะคะ วันนี้นะคะก็จะพามาดูร้านแฮมเบอร์เกอร์เองนี่ ข้างในนะคะก็คือที่ที่สั่งแฮมเบอร์เกอร์เองมีพิซซ่าแฮมเบอร์เกอร์โค้กอะไรแบบนี้นะคะนี่ก็คือที่สั่งไว้นั่นเองนี่จะเป็นแบบนี้เลยนะคะปังอะไรเนี่ย นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะนี่ต่อไปตรงข้างนอกนะคะ ก็จะเป็นที่นั่งเอิ่มกินแฮมเบอร์เกอร์ได้แบบนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นที่นั่งข้างนอกนั่นเองนะคะ นี่ มีไฟด้วยนะคะ ต่อไป ตรงข้างในตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งเหมือนกัน แล้วก็มีห้องน้ำด้วยนะคะ นี่เป็นแบบนี้เลย เอิ่มข้างบนไม่มีอะไรนะคะเพราะไม่ได้ตกแต่งแต่ตรงที่เราชอบที่สุดก็คือตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันนะคะ
ไอศกรีม
ก็คือเราจะถ่ายรูปตรงนี้ เดี๋ยว กินโค้กด้วยนะคะอ้อยอย่าเพิ่งมารับเลี้ยงฉันยังไม่รับเลี้ยงหรอกนะ ขอบอกโอ้ยวิเจ็บสิอ้อยเราจะถ่ายยังไงดีให้มันสวยๆ
เนี่ย
เพื่อนเอากัน นี่ก็จะเป็นมุมแบบนี้แล้วกัน สาม สอง หนึ่ง ปัง โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยค่ะ